สวัสดีครับนะฮะน้องออยนะฮะเดินทางมาจากไหนครับ
รัชดา36
โอ้โหชัดเจนเลยนะครับนะฮะไปเจาะที่อื่นมาเบี้ยวครับพี่บอกให้เบี้ยวเลยครับนะฮะดูดิครับนะฮะตรงนี้ครับที่เธอเจาะมานะตรงนี้นะฮะมันไกลเกินไปนะฮะแล้วก็ ตรงกับปากเกินไปครับนะฮะช่างทั้งหลายอย่าทำอย่างนี้นะฮะไกลมากนะฮะที่จริงแล้วน้องออยฮะอยู่ตรงนี้ครับยิ้มครับน้องออยนะฮะจะเป็นแค่นี้เองนะฮะนี่คือลักยิ้มเธอไม่ใช่ตรงนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้ครับก็เจาะต่ำกว่าเกณฑ์นะฮะดึงมาอย่างนี้เลยเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ครับที่จริงแล้วต้องอยู่ตรงนี้ครับนะยิ้มครับนะฮะนี่มันต้องอยู่อย่างนี้ครับนะฮะมันจะสูงกว่าปากนิดนึงนะครับนะฮะ แต่เธอก็บอกช่างมันเถอะนะฮะวันนี้มารับการเปลี่ยนแปลงจากพี่แจ็คฝั่งนี้ฝั่งเดียวพอ นะฮะถ้าเผื่อว่าฝั่งนั้นอยากจะทำก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ
หนูกลัวมันอยู่ใกล้กันแล้วมันซ้ำ
วัน ไม่ซ้ำฮะมันจะดึงอันนี้ขึ้นไปเลยนะฮะตรงนี้จะไปเห็นมีหลายคนแล้วมาทำนะฮะตรงที่เป็นรอยลักยิ้มตรงนี้มันจะดึงขึ้นไปแล้วเป็นอันเดียวครับมันจะเป็นอันสุดท้ายนะครับนะฮะ
เข้ามาเจาะ
โอเคครับนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูเธอครับว่าจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนสาวออยรัชดา นะฮะกับหนุ่มอะไรนะ ชื่ออะไรเรา น้องเพชรนะฮะรัชดาโอเคเจอกันอ้าวมา ครับ ครับป้าครับออยนะครับนะ ครับแค่นี้เองนะครับนะฮะครับนะ น้องออยนี่ย่าไออ้าปากกว้างได้ใจมากนะครับนะฮะ เอาอย่าหัวเราะครับอย่าหัวเราะนะฮะเอาหูปากลงนิดนึงครับนะฮะเพราะว่ามัน ครับต่อเลยครับนะฮะเมื่อกี้เรามีการถอดคิ้วนะฮะโดยการประเมินแก้มผิดใช่ไหมฮะน้องออยนะฮะแล้วมันก็หลงเหลงเกินไปนะฮะเราก็เจาะใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้น้อง ออยดูครับนะฮะคราวนี้ยิ้มครับยิ้มฮะนี่ฮะมันจะดึงมากกว่าแล้วก็เวลาเคี้ยวก็จะไม่โดนมากใช่ไหมฮะเคี้ยวดูดิฮะกระชับขึ้นไหม โอเคไหมฮะพอดีนะครับนะฮะเจาะสองครั้งนี่บอกตรงว่าเจ็บน้อยมากสำหรับร้านนี้นะฮะบอกกับกล้องเลยว่าเจ็บมากมายแค่ไหน
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคเยี่ยมนะฮะวันนี้เธอสวยแล้วครับเป็นลักยิ้มที่แท้จริงนะฮะไม่ใช่ลักยิ้มแบบลักไก่นะฮะครับนะโอเคนะฮะขอบคุณน้องออยมากบ๊ายบายครับนะฮะโอเค